DZee เกมเมอร์ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน ARK Survival เดอะซีรีส์ มหากาพย์คนกัดกับแย้ภาคสามถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ หลังจากคลิปที่แล้ว ผมและเดอะแบกได้ประจนภัยกันอย่างเมามัน มีบ้านใหญ่โตในถ้ำสุดอลังการ และได้จับสัตว์เจ๋งๆมาอย่างมากมาย แต่มันก็ทำให้เจ้าซีคิดว่า ถ้าเรามัวแต่ให้คนอื่นช่วยอยู่แบบนี้ เราคงทำอะไรไม่เป็นแน่ๆ เจ้าซีเลยคิดที่จะฉายเดี่ยวกันบ้าง เผื่อว่าเราจะแข็งขึ้นกว่านี้ มันเลยทำให้เจ้า DZee ยอมทิ้งทุกๆอย่างที่สร้างมา เพื่อที่จะมาลุยเดี่ยวใน map ธรรมดา
ที่มันไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ ลุยเลยไว้เฮ้ย
เริ่มมาผมก็ต้องสร้างเจ้า DZee ใหม่ก่อนเลยครับ
ปรับนู้นปรับนี้นิดหน่อย แล้วใส่ได้ค่ารีบจังเลยเนี่ย
และผมก็ได้ตั้งชื่อพี่แกว่า DZee และจัดการกดสร้างตัวละครเลยล่ะครับ จากนั้นเจ้า DZee ของเราก็ได้ตื่นขึ้นมาในเกาะแห่งหนึ่ง พี่แกนั้นก็ยืนมึนๆอยู่ และไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดี เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ผมเล่น
เองเลยแหละ
จากนั้นพี่แกก็ได้ไปฟาร์มไม้ และพี่แกก็ได้ craft stone pick หรือที่ขุดหินมาทำให้เจ้า DZee สามารถฟาร์มของได้เร็วขึ้นกว่าหมัดนิดหนึ่งล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ต่อไป และเขาก็ได้มาเจอกับแย้บินได้
ได้ตัวหนึ่ง
และเจ้าซีก็คิดว่าในคลิปนี้เขาต้องได้มันมาสักตัวให้ได้ พี่แกก็ได้เรียนรู้และ craft อาวุธต่างๆเพื่อป้องกันตัว และได้สร้างเสื้อผ้าให้กับตัวเองด้วยล่ากันเลยทีเดียวเชียว และแล้วเราก็ได้มาเจอกับเจ้าไก่ตอกโดโด และพี่แกก็ได้ไปฆ่ามัน เพื่อที่จะเอาเนื้อและหนังมาเลย
มาเลยเจ้าโดโดตายซะนี่โดโด <laughs> เออเออเออ <laughs> กูฆ่าไก่โดโด
จากนั้นเจ้าซีก็วิ่งไปฟาร์มของแถวๆหาดและได้เจอกับเต่าหน้าบื้อ แต่เจ้าซีก็ไม่กล้าควัดกับมันก่อนล่ะครับ พอถึงสู้ไปเราก็ตายห่าแน่ๆเลยอะเจ้าซีก็ได้มาสังหารเจ้าโดโดอีกตัวสองตัว และพี่แกก็คิดว่าเราต้องมีอาหารกันซะก่อน ไม่งั้นเราตายห่าแน่ๆเลยล่ะอีดักทำให้เจ้าซีได้ไปฟาร์มหินฟาร์มไม้ และได้สร้างกองไฟเล็กๆขึ้นมา
กูได้กองไฟมาแล้วเว้ยเฮ้ยมันจะดีใจทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้ฟาร์มไม้ฟาร์มฟางต่อไป เพื่อที่จะสร้างกระท่อมร้ายๆของเราขึ้นมาล่ะครับ พี่แกก็ได้วางพื้นกระท่อมลงไปบนพื้น และได้วางถุงนอนของเราไว้ด้วย
เพื่อว่ากูตายจะได้มาเกิดตรงนี้ไง
และตอนนี้เราก็ได้เนื้อย่างเพื่อประทังชีวิตมาแล้วล่ะ แต่ในขณะที่เจ้าซีกำลังฟาร์มของอย่างเมามัน พี่แกก็สังเกตเห็นว่าแถวบ้านเรา
มันมีเจ้าเยสไปโนอยู่ด้วยละเว้ยมันจะมาแดกเราไหมเนี่ย
จากนั้นพี่แกก็ได้ไปฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสร้างกระท่อมของเราให้เสร็จซะก่อน แต่แล้วมันก็มีเจ้าแย้มาโจมตีเราทำให้เจ้าซีต้องจัดการฆ่ามันไปเลย
อย่ามาแหยมกับฉันนะคะมึง
พี่แกก็ได้ต่อเติมกระท่อมไปทีละนิด และได้สร้างกองเก็บของเพื่อลดการแบกน้ำหนักของตัวเองด้วย จากนั้นเจ้าซีก็ได้ไปฟาร์มต่อ
และไปล่อโดโดจนตาย
สร้างกันไปสร้างกันมา จนตอนนี้เจ้า DZee มีกระท่อมน้อยๆเป็นของตัวเองแล้วล่ะ
บ้านไรไม่มีหลังคาวะนี่
พี่แกก็ได้ฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลและเรียนรู้ engram ต่อไป
และตอนนี้เจ้า DZee หำตุง
ก็กำลังฟาร์มหินให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะไปสร้างของต่อไปล่ะครับ แต่แล้วพี่แกก็หิว จนทำให้เจ้าซีรีบแดกเนื้อเลยอื มอร่อยจังหู้เลยจากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มของต่อไปเรื่อยๆจนได้มาเจอเข้ากับแลนบอกทำให้พี่แกจัดการฆ่ามันทิ้งเลยล่ะครับใจร้ายจริงๆเลยจนเราได้เนื้อและหนังมาเยอะแยะและเจ้า DZee ก็ได้มา craft โค้กเพื่อไว้ใช้ทำยาพิษและเอามันไปจับสัตว์อะไรงี้ล่ะครับซึ่งมันจะใช้เนื้อเน่าและเบอร์รี่ดำเพื่อที่จะสร้างยาพิษและในระหว่างที่กำลังฟาร์มของเขาก็รู้ครับว่าตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วล่ะทำให้เจ้า DZee รีบไปหาทรัพยากรเพื่อที่จะมา craft กองไฟเลยพี่แกก็รีบก่อกองไฟอย่างเร็วแต่แล้วเจ้าแย้ยักษ์มันก็โผล่มาอะไรกูตกใจเลยพี่แกก็เตาฟันมันไม่ยั้งจนมันนี่หนีไปเลยล่ะครับแต่ในตอนนั้นเองไอ้แย้สไปโนซอรัสมันก็อยู่ในบึงน้ำใกล้ๆเราเจ้า DZee มันก็กลัวอย่างแรงเลยแหละครับมันจะมาแดกเราไหมวะเนี่ยและแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆไอ้สไปโนมันก็โผล่มาไว้จนบ้านของเรานี่เละเทะไปหมดและเจ้าซีก็โดนมันฆ่าจนตายห่าไปด้วย เมื่อเจ้าซีเกิดใหม่พี่แกก็วิ่งกลับมาที่กระท่อมของเราและรีบไปเก็บของที่ใช้ได้ก่อนเลยพี่แกก็ได้กลับไปฟาร์มของต่อและได้มาสร้างกล่องเก็บของที่มันพังจากการโดนโจมตีของเจ้าสไปโนจากนั้นเจ้าซีก็ได้พาไม้กระบองขยองเดชวิ่งไปทุบเจ้าแย้นรกแถวนั้นเลยเผื่อว่ามันจะสลบบ้างไรงี้แต่เจ้ายักษ์ตัวนั้นมันก็วิ่งหนีแถมเราก็หมดแรงที่จะวิ่งตามมันด้วยกูยอมแพ้มึงเลยล่ะทำให้เจ้า DZee ได้เปลี่ยนแผนและได้จัดการเจ้าโดโดแทนเลยและเราก็สามารถทำให้เจ้าโดโดสลบไปและเจ้าซีก็ได้ใส่เบอร์รี่ให้มันแดกจนเจ้าไก่ตอกโดโดกลายมาเป็นของเราเลยล่ะครับกูมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองแล้วล่ะแต่แล้วในตอนนั้นเองไอ้แย้อีกตัวมันก็จะมาฆ่าเราทำให้เจ้า DZee ซัดมันจนสลบไปแต่ตอนนี้ในตัวของพี่แกก็ไม่มีเนื้ออยู่ทำให้เจ้า DZee วิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาหาเนื้อแต่พอวิ่งกลับไปอีกทีเจ้าแย้ตัวนั้นมันก็หายไปแล้วล่ะครับมึงหายไปไหนเนี่ยจากนั้นพี่แกก็ไม่รอช้าเขาก็ได้วิ่งไปฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฆ่าทั้งแย้ทุบทั้งหินและเจ้าซีก็คิดได้ล่ะครับว่ายักษ์ตัวนี้มันน่าจัดการซะจริงๆเลยทำให้พี่แกวิ่งไปทุบเจ้าสามเขาแต่มันก็อัดเราจนลอยลิ้ว <laughs> กูยอมแล้วกูวิ่งหนีแล้วเว้ยแต่เจ้าซีก็ยังไม่ยอมแพ้ก่อนล่ะครับพี่แกก็ได้กลับมาคาพอกและได้มุ่งหน้าไปหาเจ้ายักษ์สามเขานั้นอีกครั้งจากนั้นเจ้า DZee ก็โจมตีมาเลยแต่ไอ้หน้าส้นตีนตัวนั้นมันก็ไม่เป็นไรเลยสักนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เจ้า DZee ก็ได้กลับมาฟาร์มหอกอีกหลายอันและได้กลับไปขว้างใส่มันเลยเพื่อหวังจะได้ฆ่ายักษ์ตัวนี้ได้สักทีล่ะครับแต่อยู่ๆมันก็มาโจมตีเราจนทำให้เจ้า DZee นี่ตายห่าไปเลย <laughs> ตายเบลอเลยแล้วนะมึงและเมื่อเกิดใหม่เจ้าซีก็ได้วิ่งกลับไปยังจุดที่เขาตายเพื่อที่จะเอาของในตัวของตัวเองจากนั้นพี่แกก็อยากจะเปลี่ยนทำเลที่ตั้งของกระท่อมของเราสักหน่อยเพราะอยู่ตรงนี้แม่งโชคร้ายจังเลยทำให้พี่แกได้เดินเข้าไปในป่าและได้เจอกับทำเลสวยๆแล้วล่ะวันแล้วพี่แกก็อัปเกรดจากบ้านฟางมาเป็นบ้านไม้เลยล่ะครับแต่พื้นกระท่อมของพี่แกมันต้องใช้ไม้เยอะมากทำให้เจ้าซีรีส์ไปฟาร์มของในป่าอย่างเมามันเพื่อที่จะกลับมาสร้างพื้นกระท่อมของตัวเองครับจนพี่แกได้พื้นมาพอสมควรจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับพี่แกก็ได้สร้างกล่องเพื่อที่จะเก็บของที่เราฟาร์มมา มีทั้งหินมีทั้งไม้โอ้โหเยอะแยะแต่อยู่ๆพี่แกก็เสือกหิวน้ำเว้ยทำให้เจ้า DZee กระโดดลงเลไปเลยโอ้โหเย็นไข่จากนั้นเจ้าซีก็ได้มาเก็บเบอร์รี่รวมถึงไฟเบอร์เพื่อที่จะเอาไว้สร้างบ้านและชุดของเขาและในตอนนี้เจ้าซีของเราก็มีธนูเป็นของตัวเองแล้วละเว้ยกูจะยิงกระจายให้มึงเด้อจากนั้นพี่แกก็ซ่าเลยเจ้าซีก็ได้ใช้ธนูอันนั้นยิงเจ้าสามเขาอย่างหนุกนานและไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันก็ไล่ตามพี่แกอย่างเร็วไล่กันไปไล่กันมาเจ้าซีก็ได้ยิงจนลูกธนูหมดแต่ไอ้ยักษ์สามเขาก็ยังไม่ตายหาสักทีแต่แล้วไอ้สามเขาอีกตัวก็โผล่มาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนของมันจนเจ้า DZee โดนไอ้แย่ยักษ์อัดจนตายห่าไปเลยล่ะครับ Oh my god เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่พี่แกก็รีบซิ่งกลับไปที่บ้านเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วล่ะแต่ที่บ้านของเราตอนนี้มันก็มีเจ้าสามเขาอยู่ด้วย
แต่ก็ยังดีนะที่มันไม่ทำร้ายเราอะ
ในช่วงกลางคืนพี่แกก็ไม่สามารถออกไปล่าสัตว์ได้
เพราะกูแม่งมองไม่เห็น
เจ้า DZee ก็เลยจัดการฟาร์มไม้ฟาร์มหินต่อไปและแล้วพี่แกก็ได้ craft คบเพลิง
ที่สามารถตั้งไว้บนพื้นได้
ฟาร์มกันไปฟาร์มกันมา
สร้างกันมาแล้วก็สร้างกันไป
จนตอนนี้บ้านของเรามีแสงสว่างเยอะขึ้นแล้วล่ะเออแสงมาจากไหนครับเนี่ยและหลังจากที่ฟาร์มมาทั้งคืนพี่แกก็มีของเยอะขึ้นกว่าเดิมมากจนมาถึงรุ่งเช้าของอีกวันเจ้าซีก็รีบออกไปล่าสัตว์เพื่อที่จะเอาหนังของเรามา craft ของล่ะครับพี่แกก็ได้ฆ่าไม่ยั้งทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ก็ฆ่าหมดจนได้เนื้อและหนังมามากพอควรและเจ้า DZee ก็ได้ craft ชุดหนังของพี่แกเลยส่วนเนื้อที่ได้มาเขาก็เอามันไปย่างเป็นอาหารล่ะครับจากนั้นพี่แกก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งเพื่อที่จะหาหนังของสัตว์ต่อได้แล้วเขาก็ได้เจอกับเต่าหน้าบื้อตัวหนึ่งทำให้เจ้า DZee นี่ไปสู้กับมันเลยเว้ย
เขาก็ขว้างหอกใส่มันไม่ยั้ง
แต่ไม่ว่าจะขว้างใส่มันยังไง
เจ้าเต่าตัวนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดมึงสักยันต์มหาอุดใช่ไหมเนี่ย
ทำให้เจ้า DZee นี่ท้อใจเลยครับกูยอมแพ้แล้วก็ได้จากนั้นเจ้าซีก็วิ่งมาเจอกับไก่งวงตัวหนึ่งและโดนเจ้าไก่งวงตัวนั้นฆ่าจนตายห่าไปเลย
มึงตายเพราะไก่งวงเนี่ยนะบ้าบอที่สุดเลย
จากนั้นเจ้า DZee ก็ออกล่าสัตว์รวมถึงฟาร์มหินและฟาร์มไม้เพื่อที่เขาจะสามารถสร้างเตาหลอมเหล็กและใช้มันในการสร้างอาวุธที่โหดสัตว์รัสเซียมากกว่านี้ล่ะครับฟาร์มกันไปฟาร์มกันมา
เขาก็ได้ฆ่าเจ้าโดโด้ไปเยอะแยะ
แต่ว่าพี่แกก็ยังขาดพวกหินอยู่ดีครับทำให้เจ้าซีได้ใช้ที่ขุดมุ่งหน้าไปขุดหินอย่างเมามันและเราก็ได้ทั้งแร่เหล็กทองแดงรวมถึงหินแต่ก่อนที่จะ craft เตาหลอมพี่แกก็ได้อัปเกรดกล่องเก็บของมาเป็นตู้เก็บของซะก่อนล่ะครับเพื่อที่เราจะได้เนื้อที่ในการเก็บของมากกว่าเดิมและแล้วเราก็สามารถ craft เตาหลอมเหล็กได้แล้วล่ะจากนั้นเจ้า DZee ก็ใส่เหล็กเข้าไปและจัดการหลอมมันทันทีล่ะครับและหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยพี่แกต้องออกไปฟาร์มของมาเยอะๆเพื่อที่จะมีทรัพยากรในการ craft ของต่างๆล่ะครับพี่แกก็ได้เรียนรู้การ craft ของเพิ่มเติมจนเจ้าซีสามารถสร้างครกได้อีกครั้งซึ่งรอบนี้พี่แกก็อยากได้ธนูอาบยาพิษเพื่อที่เราจะใช้มันในการจับแย้ต่างๆมาเป็นของเราล่ะครับพี่แกก็ได้ออกไปฟาร์มของต่ออีกนิดแล้วพี่แกก็ได้ craft ยาพิษทันทีแล้วเป้าหมายต่อไปของพี่แกก็คือการสร้างโต๊ะ craft อาวุธล่ะครับซึ่งมันก็ยังขาดหนังและหินอยู่พอสมควรเจ้าซีก็ได้ออกไปขุดหินแถวนั้นและได้ไปออกล่าสัตว์ตัวเล็กๆแต่ตอนนั้นมันก็มืดพอดีทำให้การฟาร์มของเราเป็นไปได้ยากมากแต่เจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อๆไปจน level up มาหลายเวลและสามารถเรียนการ craft ขึ้นได้เยอะและพี่แกก็ได้ฟาร์มอย่างต่อเนื่องจนมาถึงรุ่งเช้าของอีกวันจากนั้นเจ้าซีก็ได้ออกล่าพวกแย้นรกเลยเจ้าซีก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะม ดจนในที่สุดเขาก็สามารถสร้างโต๊ะ craft อาวุธได้สักที <laughs> ได้แล้วล่ะกูจากนั้นเจ้าซีก็ได้เอาทรัพยากรใส่ไปในโต๊ะนั้นและได้ craft ขวานเหล็กกับที่ขุดเหล็กมาเลยล่ะครับและในที่สุดเราก็ได้อาวุธเหล็กมาสักทีซึ่งตอนนี้ตู้ของเราก็เริ่มเต็มอีกแล้วล่ะครับทำให้เจ้า DZee ได้สร้างตู้เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งเลยจากนั้นพี่แกก็ได้ออกไปฟาร์มของต่อเพราะว่าเราใช้ทรัพยากรที่หามาสร้างโต๊ะและตู้ไปเกือบหมดซึ่งตอนนี้มันก็ง่ายเลยล่ะครับเพราะว่าไอ้ขวานเหล็กมันสามารถฆ่าสัตว์ได้ง่ายขึ้นแถมได้เนื้อและหนังเพิ่มขึ้นด้วยเจ้าซีก็วิ่งฆ่าพวกแย้ไม่ยั้งและพี่แกก็ได้กลับมา craft หอกเหล็กและได้ craft ธนูทันทีทำให้ตอนนี้เจ้า DZee มันก็มีดอกธนูมาเยอะแยะเหลือเพียงแค่ยาพิษเท่านั้นเองล่ะครับเจ้าซีก็ได้ออกไปฟาร์มเบอร์รี่ดำและได้เอามันมาสร้างยาพิษต่อและได้ใช้ยาพิษนั้น craft ลูกธนูอาบยาพิษขึ้นมาอีกที
ไล่ขั้นตอนชิบหายเลยนี่
จากนั้นเจ้าซีก็ได้เรียนรู้การ craft หน้าไม้และจัดการสร้างมันขึ้นมาจนเจ้า DZee ของเราก็มีอาวุธที่สามารถทำค่าสลบให้กับพวกสัตว์ได้แล้วล่ะอ้าวสุดยอดไปเลยว่าแล้วเจ้าซีก็ออกไปลองของทันทีพี่แกก็ได้ยิงหน้าไม้ใส่เจ้าสามเขาปัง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 จนทำให้มันสลบไปเลย
โอ้โหยได้ผลจริงวะเฮ้ย
และพี่แกก็ได้ใส่เบอร์รี่ให้มันแดก
ซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันแดกเบอร์รี่อะไรเนี่ย
และแล้วเจ้าแย้ยักษ์ตัวนี้ก็มาเป็นลูกสมุนของเราแล้วล่ะจากนั้นเจ้าซีก็ได้ตั้งชื่อให้กับมัน
และได้พามันกลับมาที่บ้านเลย
แต่แล้วไอ้สามเขาอีกตัวมันก็จะมาโจมตีเราเว้ยทำให้ลูกสมุนของเราได้สู้กับมันเต็มที่แต่สุดท้ายเราก็ตายเพราะโดนปิรันย่าแดกล่ะครับ
What the fuck
เมื่อตื่นขึ้นมาเจ้าซีก็เรียกวิ่งกลับไปยังจุดที่เกิดเหตุและได้เห็นว่าน้องสามเขาของพี่แก
มันซีเบงขางขอกไปเลยล่ะครับผมเสียใจเลยนี่
และเจ้าซีก็ได้กลับมาเอาของในตัวและได้กลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมการใหม่จากนั้นพี่แกก็ได้ออกล่าสัตว์และก็ได้ขาโบล่า
ซึ่งมันเป็นเหมือนบ่วงจับสัตว์อะไรงี้นะครับ
ว่าแล้วเจ้าซีก็โยนมันใส่เจ้าแย้บินได้ทันทีเลยและก็ได้ยิงมันให้สลบไปอีกทีล่ะครับเจ้า DZee ก็ได้เอาเนื้อมาให้มันแดกเพื่อหวังว่ามันจะได้มาเป็นลูกสมุนของเรา
แต่เจ้าแย้นั้นมันก็แดกนานมาก
ทำให้ในระหว่างนั้นเจ้าซีก็ได้ออกล่าต่อและก็ได้เจอกับเจ้าแย้บินได้อีกตัวแล้วพี่แกก็จับมันไว้ด้วยจากนั้นพี่แกก็รีบวิ่งมาดูตัวที่จับไว้ก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าพี่แกนั้นก็โดนแย้ตัวอื่นแดก
ไปแล้วล่ะครับชิบหายเลย
และแล้วเจ้าแย้ยักษ์บินได้มันก็ตื่นขึ้นมาแล้วละเว้ยแต่เราก็ยังขี่มันไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่สามารถเรียนรู้มัน
ได้ล่ะครับ
จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้ยิงเจ้าเต่าหน้าบื้อต่อทำให้มันนั้นสลบและพี่แกก็ได้ใส่เบอร์รี่ให้กับมันจนเจ้าตัวนั้นกลายมาเป็นลูกสมุนของเราอีกตัวเลยล่ะครับ
สุดยอดไปเลยนี่
จากนั้นเจ้าซีก็ได้เดินหน้าทำบ้านต่อนิดหน่อยจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
สักนิดอันนี้เขาเรียกว่าบ้านหรือครับเนี่ย
และพี่แกก็คิดว่าพอแค่นี้ก่อนเถอะครั้งแรกกับการใช้ชีวิตคนเดียวมันก็เกรียนพอแล้วและเรื่องราวของ ARK Survival The Series
มหากาพย์คนกัดกับแย้ก็ได้จบลง
และรอติดตาม อี พี ต่อไปได้เร็วๆนี้
ไม่นานเกินรอแน่นอนละครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ARK Survival The Series มหากาพย์คนกัดกับแย้นะครับ ก็ อี พี สาม แล้วเนาะรอกันนานพอสมควรเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ที่หลังผมจะทำให้เร็วขึ้นกว่านี้นะครับ ก็เห็นมี เอฟ ซี มาบอกหลายๆคนเลยนะครับว่า พี่ครับพี่ครับอยากดู ARK Survival อะครับพี่ ผมก็จัดมาให้เลยนะครับผมแต่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วละสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ